คุณเจอคนที่ใช่ของคุณแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าพี่ไพ่จะบอกอะไรกับเราบ้าง เป็นพลังงานรวมนะ ดวงของหลายๆคนรวมกันนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานของคุณก่อนนะคะ มาดูซิว่าพลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง 6 เหรียญ ราชาถือเหรียญนะ อัศวินถือถ้วย The Fool The Devil 4ถ้วย พลังงานชัดเจนนะคะว่าในณเวลานี้ตัวของคุณเองยังโสดนะ พอไพ่ออกมาคือเรียกว่ามีคนเข้ามา มีคนอยากพูดอยากคุยด้วย มีคนอยากสานความสัมพันธ์ด้วย แต่คุณเองรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะ ไม่เคยสมหวังกับความรักเลย มีแต่คนที่เข้ามาแล้วหลอกลวง มีแต่คนที่เข้ามาแล้วหน้าอย่างหลังอย่าง มีแต่คนที่เข้ามาแล้วหวังผลประโยชน์จากคุณ เพราะดูแล้วบางคนสายเปย์ด้วยนะ รักใครรักจริง ให้หมด ขออะไรอ้อนนิดอ้อนหน่อยให้นะคะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับว่าตัวของคุณเองอะค่ะ เจ็บช้ำมานับครั้งไม่ถ้วน บางคน4ครั้ง บางคนผิดหวังมาถึง6ครั้งเลยนะ เลข4กับเลข6คือตัวเลขที่ขึ้นมาจากหน้าไพ่นะคะ แล้วในณเวลานี้มันมีพลังงานที่คุณเองกลัวแล้วก็ไม่กล้าเริ่มต้น บีจึงบอกไปว่าคุณโสดอยู่ในตอนนี้ แล้วก็มีคนเข้ามาคุย แต่คุณเองก็ยังเลือกที่จะไม่เปิดใจ เพราะคุณยังนึกถึงอดีตที่ผ่านมา ก็ต้องบอกว่าจากการที่คุณเสียใจแบบซ้ำๆนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาน่ะ ในณเวลานี้คุณก็หักห้ามใจตัวเอง คุณมองข้ามเรื่องราวของความรักนะคะ ทิ้งมันเอาไว้ก่อน เพราะคุณรู้สึกว่าไม่มีใครเข้ามาแล้วจริงใจกับคุณเลย ไม่มีใครเข้ามาแล้วให้ความรักที่ดีกับคุณเลย ตัวของคุณเองต้องการความรักที่ดี ต้องการความรักที่เป็นอนาคตของกันและกัน ต้องการความรักที่จะเข้ามาแล้วอุปถัมภ์กัน นั่นคือสิ่งที่ตัวของคุณต้องการ แล้วตอนนี้บีก็มองว่าตัวของคุณเนี่ยค่ะ อาจจะเพิ่งโสดมาได้สัก 4 สัปดาห์ 6 สัปดาห์ 4 เดือนหรือว่า 6 เดือน นะ น่าจะโสดมาระยะเวลาประมาณนี้แหละ แล้วคุณก็ยังเสียใจอยู่นะคะ ก็เลยยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ นี่คือพลังงานของคุณ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คุณเจอคนที่ใช่ของคุณแล้วหรือยัง เมื่อกี้บียังไม่ได้บอกธาตุกับราศีเนาะ ธาตุดิน ธาตุน้ำ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ นี่คือราศีของคุณแล้วก็ธาตุของคุณนะ มาดูนะคะ คุณเจอคนที่ใช่ของคุณแล้วหรือยัง 10ถ้วย 3ถ้วย ราชินีถือถ้วย Justice 6ถ้วย 2ถ้วย ดูเหมือนว่า คุณได้เจอไปแล้วนะ เขาคนนี้เป็น กลุ่มเพื่อนนะคะ เป็นคนที่เพื่อนเคยแนะนำให้คุณรู้จัก หรือเป็นคนที่ครอบครัวเคยแนะนำให้คุณได้รู้จัก หรืออาจจะเคยเรียนที่เดียวกัน ทำงานที่เดียวกันมาก่อนนะคะ คนคนนี้เป็นคนธาตุน้ำ นะ ธาตุน้ำขึ้นมา 1 2 3 4 5 ธาตุน้ำขึ้นมา 5 ใบเลยนะคะ แต่ว่าราศีน่ะเป็นราศีตุล เพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ในธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก หรือราศีที่เจาะจงขึ้นมาเป็นราศีตุล แต่ดูเหมือนว่ายังไม่ได้สานความสัมพันธ์กันนะ พอไพ่ใบนี้ ใบนี้นะคะ ใบนี้แล้วก็ใบนี้เนี่ย เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่ายังไม่ได้มีการสานความสัมพันธ์กัน ยังไม่ได้มีการ รู้สึกพิเศษซึ่งกันและกัน แต่ว่า เจอกันแล้ว นะคะ เจอกันแล้ว ช่วยเหลือกันแล้ว อุปถัมภ์กันแล้ว คนคนนี้สีผิวของเขานะคะ บีมองว่าเขาผิวขาวเหลืองนะ ผิวขาวเหลือง ผิวขาวนะคะ รูปร่าง บีว่ารูปร่างของเขาเนี่ย ถ้าดูจากไพ่ที่ออกมาทั้งหมดอะค่ะ รูปร่าง สมส่วนนะคะ ไม่สูงมาก ความสูง ถ้าเป็นความสูงถ้าเป็นผู้หญิงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 150 กลางๆนะคะ จนถึงประมาณ 160 กลางๆอะค่ะ ถ้าเป็นผู้ชายก็จะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ 160 กลางๆขึ้นไปจนถึง 170 กลางๆนะ ประมาณนี้นะคะ แต่คนคนนี้ไม่ได้เป็นคนตัวใหญ่นะ เป็นคน รูปร่างเพรียวอะค่ะ แต่สีผิวของเขาเนี่ยมีแค่สีเดียวนะ จากหน้าไพ่อะค่ะ ไปทางขาวเหลืองนะคะ สีผิวคนเอเชียน่ะ แต่ไพ่ก็ออกมาแล้วว่าคุณทั้งสองคนยังไม่ได้มีการสานความสัมพันธ์กันที่มากเกินกว่าเพื่อนร่วมงาน มากเกินกว่ารุ่นพี่รุ่นน้องนะคะ แล้วก็ดูเหมือนกับว่าในณเวลานั้นน่ะที่ได้มาเจอกันนะคะ ต่างคนต่างก็ไม่โสดด้วยเนี่ยไพ่ออกมาเป็นแบบนี้ คุณไม่โสดเขาไม่โสดนะคะ ในวันนั้นต่างคนต่างไม่โสด แต่ได้มีการวนมาเจอกันแล้ว มาดูเพิ่มแล้วยังไงอีกนะคะ 5ถ้วย คนทางไกลได้นะเนี่ย คนทางไกลได้นะคะ ภายใน2เดือนถึง5เดือนเนี้ยน่าจะได้กลับมาเจอกันนะ ได้มีการพูดคุยกัน ซึ่งการพูดคุยนั้นบีก็มองว่ามันมาจากเรื่องของการงานการเงิน มาจากเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบหรืองานเลี้ยงรุ่น นะคะ หรือว่างานสังสรรค์นะ แต่บีอะเห็นเป็นเรื่องของอะไรที่มันเป็น เกี่ยวกับการงานมากกว่านะคะ ที่จะเป็นตัวกลางทำให้ได้มาพูดคุยกัน ทำให้ได้มีการเดินทางมาเจอกัน ไม่ว่าตัวของคุณเองจะเป็นการเดินทางไปในสถานที่ที่มันไกลออกไปนะคะ หรือเขาเป็นฝ่ายเดินทางมาในสถานที่ที่คุณอยู่ หรือคุณทำงานอยู่แบบเนี้ยค่ะ ซึ่งมันจะมีการเดินทางเกิดขึ้นละไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือว่าฝั่งเขาก็ตาม แต่มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ได้มีการเดินทางแล้วทำให้ได้มาพูดมาคุยมาพบเจอกัน ในระยะเวลา 2 เดือนไม่เกิน 5 เดือนนี้จะได้เจอกัน ถามว่าถ้าได้เจอกันมีการพูดคุยกันแล้วเนี่ย จะได้สานความสัมพันธ์เลยไหม ขอไพ่3ใบ ยังนะคะ แต่จะเป็นการพูดคุยกันในระดับเริ่มต้น ในระดับเริ่มต้น พอไพ่อะค่ะ ยังขึ้นมาในลักษณะที่ว่ายังไม่ได้มีการสานความสัมพันธ์ แต่หลังจากที่เจอกันนะคะ น่าจะประมาณสัก3ครั้งอะนะ 3 ถึง 7 ครั้งนะคะ ก็จะมีการสานความสัมพันธ์กันเกิดขึ้น ก็อาจจะมาจากการที่ได้พูดได้คุยกันบ่อยครั้งขึ้นนะคะ มีเรื่องราวบางอย่างที่คุณทั้งสองคนแชร์ซึ่งกันและกัน มันก็จะเป็นตัวกลางอะค่ะ ทำให้คุณทั้งสองคนสนิทกันมากขึ้น แล้วการสานความสัมพันธ์นั้นจะเกิดขึ้นในอนาคต นะคะ แต่มันจะไม่ได้เป็นแบบตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันแล้วเราจะ พัฒนาความสัมพันธ์กันเลย มันจะไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่มันจะเป็นการเจอกัน1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง7ครั้งนะคะ ในเรื่องของการงานการเงินหรือการติดต่อสื่อสารการที่อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันแบบนี้เนาะ อย่างที่บีพูดไปอ่ะ มันก็จะมีสิ่งที่ทำให้คุณทั้งสองคนนะคะได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วมันจะมีความรู้สึกพิเศษเกิดขึ้นนะคะ จนตัวของคุณเองอะค่ะ ก็สามารถที่จะสัมผัสได้ถึงความพิเศษนั้น ราศีที่เจาะจงของเขานะคะ ก็มีราศีมีนเพิ่มขึ้นมานะ ราศีเราได้2ราศีแล้วนะ เราได้ราศีมีนนะคะ แล้วก็ได้ราศีตุลเนาะ มาดูในส่วนของไพ่ Oracle นะ แต่คนธาตุน้ำเนี่ยเด่นมากเลยนะ เพราะไพ่ธาตุน้ำมาขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ถ้าถามว่าคนคนนี้แบบเป็นคนเก่าของคุณได้ไหม มันก็ได้ล่ะค่ะ เพราะว่ามันเป็นพลังงานของการที่เคยได้มาเจอกันนะคะ เคยได้มาเจอกันแล้วอ่ะ เราก็มีบางอย่างที่ทำให้คุณทั้งสองคนต้องห่างออกจากกันไปอะค่ะ แต่จะได้มากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ใต้สำรับเป็นใบนี้ โอเค มันชัดเจนนะว่าคนคนนี้นะคะ คุณเคยเจอเขาไปแล้วจริงๆนะ เราจะได้มีการพูดคุยกันนะคะ จะได้มีการเจอกันจากงานเลี้ยง งานสัมมนานะคะ งานอบรมต่างๆนะ หรือแม้กระทั่งคอร์สเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สระยะสั้นหรือว่าระยะยาวก็ตาม แล้วก็มีพลังงานของการได้เคยเจอกันไปแล้ว แล้ววนกลับมาได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งจริงๆค่ะ เคยปล่อยนะคะ ให้ต่างคนต่างไปใช้ชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเราเนี่ยก็เรียกว่าสถานการณ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ มันก็มีบางอย่างนะคะ ทำให้ต้องห่างกันไปจริงๆ แต่จะได้กลับมาเพราะคนคนนี้เขาคือคนที่ใช่ เขาจะเข้ามาเป็นของขวัญให้กับคุณนะคะ เข้ามาเป็นเรื่องราวดีๆในชีวิตให้กับคุณ แล้วดูเหมือนว่าทุกอย่างนะคะ มันจะค่อยๆนะคะ พัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้เรื่อยๆด้วยนะ แต่ย้ำนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ได้เร็ว ไม่ได้กลับมาเจอกันแล้ว แล้วมันกลายเป็นความสัมพันธ์ที่ดีเลย ไม่ใช่ แต่มันจะอาศัยการเจอกัน 3 ครั้ง 7 ครั้ง 10 ครั้งนะคะ จนทำให้คุณทั้งสองคนมีความรู้สึกว่าสนิทใจซึ่งกันและกัน แล้วก็อยากที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์มากขึ้นนะคะ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะ มาดูพี่นางฟ้า คุณต้องออกจาก safe zone นะ เพราะตอนนี้อย่างที่บีพูดไปแหละว่าตัวของคุณเองผ่านความเจ็บปวดเสียใจมานับครั้งไม่ถ้วนนะคะ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากที่จะเปิดใจ แต่เมื่อคนคนนี้เข้ามาขอให้คุณเปิดใจแล้วก็ลองเรียนรู้ศึกษาดูใจกับเขานะ เพราะคุณเนี่ยค่ะเป็นคนที่น่ารัก เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็จะได้รับความรักที่ดีแน่นอน ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะ อาจต้องใช้ความพยายามมากสักนิดนึงค่ะ แต่มันจะคุ้มค่ากับการพยายามนะ มีความเป็นคู่เก่ากันมานะคะ มีความเป็นคู่ที่ตามกันมาจากอดีตชาตินะ รักที่ไม่สมหวังเคยพลัดพรากจากกันนะคะ ก่อนที่เขาจะกลับมาอาจจะมีสัญญาณเตือนบางสิ่งบางอย่างก่อนก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวในช่องทางโซเชียลนะคะ หรือใครมีกลุ่มเพื่อนเดียวกันก็อาจจะมีข่าวคราวจากเพื่อนๆนะคะ แววๆมาก็ได้ หรือบางคนมีพลังงานของการเป็นคู่ทางจิตวิญญาณ ก็อาจจะฝันถึงกันก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะ อาจจะเห็นตัวเลขซ้ำๆโดยเฉพาะเลข 11 นะคะ ก่อนที่เขาจะมาก็ได้อะเมื่อกี้พี่พูดถึงพลังงานของการเป็นคู่ทางจิตวิญญาณเนาะ ไพ่ใบนี้ก็ออกมาว่าบางคู่บางคนน่ะสามารถที่จะสัมผัสความรู้สึกของอีกฝั่งหนึ่งได้จริงๆ เมื่อคุณเจอกันมันจะมีบางอย่างที่พิเศษนะคะ แล้วจะเข้ากันได้ดีมากเพราะมีเคมีที่เข้ากัน วันเกิดวันที่นะคะ แล้วก็ราศีเพิ่มเติม ราศีกุมนะคะ หรือคนที่เกิดวันที่ 11 ราศีมังกร หรือคนที่เกิดวันที่ 10 คนที่เกิดวันที่ 16 คนที่เกิดวันที่ 27 คนที่เกิดวันที่ 20 นะคะ หรือว่าคนที่เกิดวันพุธ ส่วนตัวเลขที่เกี่ยวข้องนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะ 94 86 19 56 82 11 แล้วก็ 73 ค่ะ โอเค ครบเรียบร้อยสำหรับคลิปนี้ เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ